นี่หลิน ฉันว่าเราต้องเร่งสร้างตึกนี้ให้เสร็จแล้วล่ะ โปรเจกต์เนี้ยต้องเสร็จให้ทันเวลานะ ไม่อย่างนั้นนะบริษัทเราเสียหายแน่
ค่ะ คุณเตย
จะไปทันไหมเนี่ย โอ๊ย เอกสารฉัน
อุ้ยขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บ
เป็นเพราะเธอเลยฉันถึงได้ไปสายเนี่ย เธอนี่มัน เตย
ไอ้ เป็นไงมาไงเนี่ย แล้วนี่เธอทำอยู่ที่ JPC Group เหรอ
ใช่ ฉันเป็นพนักงานใหม่ของที่นี่อ่ะ แล้วเธอล่ะเป็นไงบ้าง ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ
อ๋อ คือ ฉันก็
ไม่ต้องพูดละ ช่วงนี้เธอคงลำบากมากเลยสินะ ฉันเห็นเธอโพสต์ลงโซเชียลว่าต้องการเงินสามร้อยอะไรเนี่ยแหละ ฉันให้ ไม่ต้องเกรงใจรับไว้เถอะ ถ้าไม่กล้าใช้เนี่ย แบ่งกันใช้กับเพื่อนก็ได้นะ ตอนนี้ฉันสายมากแล้ว ฉันขอตัวไปก่อนนะ
โอ้ย ยายไอซ์ไปไหนวะเนี่ยยังไม่มาอีกเหรอ จะทันเวลาไหมเนี่ย
นี่เฟิร์ส โปรเจกต์เนี้ยพวกแกช่วยกันทำก็จริงนะแต่ฉันไม่เห็นนายจะช่วยไอซ์ทำตรงไหนเลยนี่
ใช่ นี่ฉันก็เห็นแต่ไอซ์หอบงานกลับไปทำที่บ้านพะรุงพะรังตลอดเลยนะ จะมาทำเป็นโวยวายอะไรอ่ะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเธอไม่เกี่ยวเนี่ยอย่าพูดให้มันมาก ทำงานของตัวเองไปเถอะ
โทษทีนะเฟิร์ส พอดีว่าเกิดเรื่องนิดหน่อยอ่ะ
นี่ไอ้ เธอรู้ใช่ไหมว่าวันนี้วันอะไร มันสำคัญมากแค่ไหนเธอรู้ใช่ไหม
ฉันขอโทษ แต่ว่านี่ก็เหลือเวลายี่สิบนาทีนะ ฉันว่าน่าจะทันอ่ะ
เอาโปรเจกต์มาดูหน่อย นี่ไอ้ เธอยังไม่แก้เอกสารอีกเหรอฉันบอกเลยใช่ไหมว่าฉันไม่เอาวันนี้
แต่ฉันว่าแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วอีกอย่าง เวลาฉันจะปรึกษานายอ่ะ นายเคยตอบแชทฉันบ้างไหม แล้วจะมาแก้อะไรตอนนี้
เออเอาวันนี้ก็ได้ มันแก้ไม่ทันแล้วนี่
เดี๋ยวฉันจะนำเสนอตรงส่วนนี้ แล้วนายนำเสนอตรงส่วนนี้นะ พอฉันนำเสนอเสร็จ นายก็นำเสนอต่อฉันเลย
ฉันรู้แล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เตยไม่ได้เป็นคนงานก่อสร้างหรอกเหรอ แถมยังเป็นประธานบริษัทเหรอเนี่ย
ยืนบื้อทำไมอ่ะ เตรียมตัวนำเสนอสิ ท่านประธานมาแล้วไม่เห็นหรือไง
ค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ เป็นแผนโครงการบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ
เอ่อ แผนการตลาดของท่านประธานก็จะมี
สำหรับแผนการตลาดนะคะ เรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นครอบครัวขนาดกลางค่ะ ต้องการที่อยู่ที่มีทำเลดี แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ และในงาน grand opening นะคะ เราก็จะลดค่าบ้านให้ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ รวมถึงยกเว้นค่าธรรมเนียมทั้งหมดค่ะ เพื่อนๆและท่านประธานมีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ
ฉันค่ะ
ท่านประธานมีข้อเสนอแนะอะไรเหรอคะ
ฉันสั่งให้หัวหน้าแผนกเนี่ยทำโปรเจกต์ร่วมกันกับทุกคน แล้วทำไมถึงมีคุณไอแค่คนเดียวที่กำลังนำเสนออยู่ล่ะคะ ส่วนคุณ คุณชื่ออะไรนะคะ
เออชื่อเฟิร์นครับท่านประธาน
ค่ะ คุณเฟิร์ส คุณเนี่ยได้ช่วยเพื่อนๆทำงานบ้างหรือเปล่าคะ ทำไมคุณดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยล่ะคะ
เออคือ
ขออนุญาตตอบแทนค่ะท่านประธาน ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นเฟิร์สช่วยงานไอซ์เลยค่ะ
จริงค่ะท่านประธาน พวกเราเป็นพยานได้ค่ะ
นี่พวกเธอหุบปากเลยนะ
หยุด นี่มันห้องประชุมนะคะ หัดเกรงใจฉันบ้างสิคะ คุณเฟิร์สคะ คุณก็เป็นพนักงานใหม่ที่เข้ามาทำงานพร้อมกันกับไอซ์ แทนที่คุณจะตั้งใจทำงานพิสูจน์ตัวเอง แต่คุณกลับเอาเปรียบเพื่อนแบบนี้มันใช้ได้เหรอคะ
ขอโทษครับท่านประธาน
คุณมีคำแก้ตัวอื่นนอกจากคำขอโทษไหมคะ เอางี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะให้โอกาสคุณกลับไปทำโปรเจกต์มาใหม่แยกกันกับไอซ์ แล้วก็เอามานำเสนอให้ฉันฟังพรุ่งนี้ เข้าใจไหมคะ
ครับท่านประธาน
อ้าวเตย ไม่สิ ท่านประธาน
ไอ้เรียกฉันว่าเตยแบบเดิมก็ได้ ไม่ต้องเรียกเป็นทางการหรอก
ได้ไงล่ะ เธอเป็นถึงท่านประธานของ JPC Group แล้วนะ ฉันจะเรียกแบบเดิมได้ไงอะ ว่าแต่ ทำไมเมื่อเช้าตอนที่เราเจอกัน เธอถึง
อ๋อ เมื่อเช้าอะเหรอ ฉันแค่ไปตรวจดูงานที่ตึกเก่าอะก็เลยแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ซะหน่อย
อ๋อเอ่อ แล้วโพสต์นี้ที่เธอลงล่ะ ที่เธอบอกว่าอีกตั้งสามร้อยฉันจะหาจากไหนเนี่ย เนี่ย
อ๋อ สามร้อยเนี้ยเหรอ ฉันหมายถึง สามร้อยล้านอะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฮะ สามร้อยล้าน เออ เออนี่ก็จะเที่ยงแล้วอ่ะ ฉันไปกินข้าววันก่อนนะ ขอตัวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิไอ้ ไหนๆเราก็ได้เจอกันแล้วอะไปทานข้าวกลางวันด้วยกันดีกว่า ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอเยอะเลย
ได้สิ แต่ฉันขอเอาเอกสารไปเก็บแล้วก็ไปเอากระเป๋าก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวฉันไปรอที่ลานจอดรถนะ
ที่แท้ก็รู้จักกัน ทำไมเป็นว่าฉัน โอ้ย เป็นเพื่อนกันนี่เอง ที่เจอดีเนี่ย
เอ้า คุณหลิง รีบไปไหนคะเนี่ย
ฉันจะไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ คุณชาใช่ไหมครับ พอดีว่าผมมีโปรเจกต์มานำเสนอขายนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่บริษัท ที เอส Group นะครับ ครับ
คุณเตยเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
อะไรหลิงใจเย็นๆค่อยๆเล่า
นี่ค่ะคุณเตย
เฟิร์สกล้าดีไงมาทำกับฉันแบบเนี้ยฉันจะไปไล่เฟิร์สออก
เดี๋ยวก่อนเตย ใจเย็นๆก่อน ฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น
นี่ครับคุณชา โปรเจกต์โครงการบ้านที่ผมนำมาเสนอขายครับ เออผมว่าคุณชาไม่ต้องอ่านแล้วละครับ ผมว่าเซ็นสัญญากันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่ ทำไมเธอมาอยู่ที่เนี่ย คุณเตย
คุณชาคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ฉันว่าคุณชาคงเซ็นสัญญาโครงการนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ทำไมอะคะคุณเตย
ก็เพราะว่าโปรเจกต์นั้นอะเป็นโปรเจกต์ของฉันไงคะ แต่คุณเฟิร์สเขาขโมยมา นี่ไงคะ หลักฐาน แล้วทีนี้คุณเฟิร์สมีอะไรจะแก้ตัวไหมล่ะคะ
เออคือ
นี่ค่ะ คุณหนู
เอออะไรนะ คุณหนูงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ไอซ์เป็นลูกสาวประธานบริษัท พี เอส ยังไงล่ะคะ เออ ไอซ์ว่าแต่แผนที่เธอวาดคืออะไรหรอ
คือ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธออีกเรื่องหนึ่งอะ
อะไรหรอ
คือ พ่อของฉันเนี่ย เป็นประธานบริษัท พี เอส Group น่ะ
ว่าไงนะ นี่แกเป็นลูกสาวประธานบริษัทเหรอ
แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะ ฉันแค่มาทำงานบริษัทเธอเพื่อจะหาประสบการณ์ก็เท่านั้นเองอะ
แล้วทำไมเธอไม่ไปทำงานที่บริษัทพ่อเธออะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาลำบากแบบนี้หรอกนะ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆไปหางานทำเอง ฉันอะไปทำงานที่บริษัทพ่อไม่ได้หรอกนะ ถ้าฉันไปทำพนักงานก็จะหาว่าฉันเป็นเด็กเส้น ฉันเลยมาสมัครงานที่ JPC Group จนได้รู้ว่าเป็นบริษัทของเธอไง
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วแผนเธออะคืออะไรหรอ
แผนของฉันน่ะเหรอ
สวัสดีค่ะคุณหนู คุณชาคะ ฉันมีเรื่องให้คุณชาช่วยนิดนึงนะคะ
เป็นไงล่ะคะ อึ้งไปเลยล่ะสิ คุณเฟิร์สครับ คุณนี่มันจริงๆเลยนะคะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์ให้โอกาสคุณไปทำโปรเจกต์มาใหม่ แต่คุณกลับเอาโปรเจกต์ของคนอื่นมาขายแบบนี้เหรอคะ
เออคุณเตยครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอไล่คุณออกค่ะ แล้วคุณก็หมดโอกาสที่จะทำงานในสายงานนี้แล้วนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยแจ้งทุกบริษัทให้แบ็คลิสต์รายชื่อของคุณแล้ว ฉันว่าคุณควรได้รับบทเรียน แล้วก็อย่าทำผิดแบบนี้อีกนะคะ
เอ่อคุณเตยครับ ผมขอร้องนะครับคุณเตย โอ้ย